เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวมากินไปพร้อมๆกันนะครับผมอ่า เมนูอะไรนั้นเดี๋ยวไปรับชมในคลิปเลยครับ ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม กราบสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมอ่ามาพบกับผมส.นาโนครัวหลังห้องนะครับ วันนี้ไปตลาดมาเมื่อกี้ครับนี่ ได้กุ้งขาวมาเนาะอ่าตั้งหม้อกระทะนะครับหม้อกระทะเดือดแล้วเนี่ยหม้อกระทะร้อนแล้ว อ่าได้กุ้งขาวมานะครับส่วนผสมของผม ในนี้ก็จะมีน้ำมันหอยแป้งกระเทียมนะครับผมนิดหน่อย อ่าเกลือนะครับผมแล้วก็มีผงปรุงรสนะครับวันนี้ผมจะทำอ่า ชุบแป้งทอดหรือว่ากุ้งทอดกระเทียมเดี๋ยวมารอกินพร้อมๆกันนะครับหม้อเดือดแล้วเติมน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง เมื่อกี้ไปตลาดมานะครับเนาะ ไปตลาดมาหลังจากที่เลิกงานเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องนะ รอน้ำมันร้อนก่อนเด้อ หม้อแล้วนะครับเริ่มเริ่มเจียวกระเทียมก่อน ช่วงนี้ฝนตกนะครับอ่าเป็นไข้เป็นหวัดกันได้ง่ายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม อย่างตัวแอดเองนี่ตอนนี้ก็คือเริ่มมีอาการแล้วเป็นหวัดมานิดหน่อยๆแล้วนิดๆหน่อยๆพอนะ เจียวกระเทียมก่อนนะครับผมเราเอากระเทียมนี้ลงไปเจียวให้หอมก่อนทอดให้หอมก่อนแล้วตักออกนะครับส่วนน้ำมันที่เหลือนี้เราก็ใช้กุ้งทอดกุ้งต่อไปนะครับพี่น้องนะ อ่ะ ครัวหลังห้องผมก็จะเป็นครัวที่นั่งทำกับพื้นเลยนะครับผม นะห้องก็จะเป็นรกๆหน่อยขอโทษขอโทษขออภัยนะครับผมพูดไม่ค่อยชัดเลยเป็นหวัดพี่น้อง เดี๋ยวตัก <coughs> กระเทียมที่เราทอดออกก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็นำกุ้งลงไปทอดแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตใช้มือนะครับผม ขออนุญาตใช้มือเด้อ แบบพุๆเลย อ่ะ ขออนุญาตทอดไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับเสร็จสับเรียบร้อย